ความลำบาก ในการเป็นอยู่ด้วยของพระเนี่ย พระนี่จะมีความลำบากในการเป็นอยู่มาก ทั้งมีความหิว กิริยามารยาทอะไรนี่ มีข้อพระวินัยเป็นเครื่องกำกับ ซึ่งเป็นอยู่ลำบาก มีพระรูปหนึ่งเข้าใจว่าตนเองนี้บรรลุธรรมแล้ว อยู่เหนือสมมุติแล้ว เคยทำด้วยกิริยามารยาท ที่เคยฝึกไว้งดงาม เคยฉันข้าวในบาตร โดยที่นั่งนุ่งผ้าอย่างนี้เรียบร้อยตามหมู่คณะ แต่พอว่าตัวเองเข้าถึงธรรมะแล้ว ไม่เอา ไม่ทำ บอกว่าเหนือสมมุติแล้ว นี่ไม่ต้องทำแล้ว นี่เป็นเพียงแค่ภายนอก พูดง่ายๆคือทนลำบากไม่ได้ จะเอาสบายว่าอย่างเดียว เพราะอะไร เพราะเข้าใจว่าตัวเองนี่บรรลุธรรมจึงเอาอะไรง่ายๆก็ได้ ง่ายๆว่า ตัวครูบาไปเห็นพอดี ไปเจอ หลวงตาส่งไป ไปเจอ ก็บอกว่า ระหว่างปล่อยวาง กับปล่อยปละละเลยนี่มันคนละอย่างกันเลยนะ ถ้าท่านว่าท่านปล่อยวางได้จริง ท่านต้องปล่อยวางแม้แต่ความลำบากได้ ท่านต้องอยู่กับความร้อนได้ ท่านต้องอยู่กับความลำบากได้เช่นกันนะ ไม่ใช่เลือกเอาง่ายว่าไง แม้แต่ความลำบากก็อยู่ได้ นี่เรียกว่าทางสายกลาง ดีก็ได้ ชั่วก็ได้ หมายถึงว่ารู้ดีรู้ชั่วแต่อยู่เหนือดีเหนือชั่ว มีเหตุผลแต่อยู่เหนือเหตุผล รู้บาปรู้บุญแต่อยู่เหนือบาปบุญ จึงจะเรียกว่าทางสายกลาง เมื่อไหร่ก็ตามตัดสินลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่มีทางเป็นกลางได้ ไม่มีทาง ถ้าตัดสินลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่มีทางที่จะเกิดคำว่า อุเบกขาขึ้นมาได้ ไม่มีทาง เพราะมันมีความเห็นเข้าไปตัดสินแล้ว ลำเอียงเพราะรักบ้าง ลำเอียงเพราะเกลียดบ้าง ไม่มีทางเป็นกลาง ทางสายกลางที่แท้จริง จึงไม่ตัดสินสิ่งใด